วิ่งขึ้นวิ่งลงแต่ไม่จอดสักที
เฮ ลิกเฮลิก เอ็ม เค Life ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Nice to meet you อันนี้ก็จะเป็นแบบชั้นๆ ชั้นๆ ขึ้นไป ผลงานชิ้นโบแดงนะคะ แล้วก็ชาปังที่ว่าปังเวอร์ น่า eat มาก ได้มิชลินสี่ปีซ้อน
ค่ะ
กับข้าวกับปลาลาไอเบอรี่กับข้าวกับปลาลาลาดนสกูซี่ เป็นแบบพิซซ่า เสือใต้ โอเอ๋ว ลาโบนิกา ลาโมนิกาสวยมากนะคะ มุมนั้น โออาซาอี โอจู อันนี้ร้านโอกา On the table ก็มา Wednesday รถนะ
แต่เราต้องดูก่อนนะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ได้
แน่นอนนะ
แน่นอน ห้องสมิธ ห้องสมิธก็ได้ค่ะ อยู่ชั้นเจ็ด
อันนี้ใช่ไหมสรุป
ใช่ ห้องสมิธ ห้องสวิสก็ได้
เขามีบันไดเลื่อน แล้วเราเดินวน
กินทองสมิธเนี่ย แหลมเจริญ
กินนี่ก่อนใช่ไหม
เตี๋ยวเรือหนึ่งในสยาม ทองสมิธ ชูส้มมะปีโซดาลิ้นจี่ อันนี้เมนูขนมไทยของหวานกล้วยทอดไอศครีม ก๋วยเตี๋ยว
กินน้ำเลย
มีหมูกับเนื้อค่ะ
น้ำ
ไก่ก็มี